คุณลูกหมู
คะ
เชิญไปพบผมที่ห้องด้วย เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ปีเตอร์
ฮะ อะไร
แกเอาปากระดาษใส่หัวฉันทำไม
เอ้ย อะไรของแกเนี่ยวะฉันไม่ได้ปานะ
โกหกคิดว่ากระดาษมันจะลอยมาโดนหัวฉันเองหรือไงเฮ้ยเจ็บ
เอ้า อะไร
ทำไมงานที่ผมให้คุณทำถึงออกมาเป็นแบบนี้
ก็ฉันไม่ถนัดนี่คะแล้วอีกอย่างฉันก็เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานพลาดนิดพลาดหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ
ลูกหมู
ทำไมคะ ถ้าผู้จัดการไม่พอใจงานที่ฉันทำก็ให้คนอื่นทำสิคะพนักงานคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ได้มีแค่ฉันซะหน่อย ถ้าผู้จัดการมีเรื่องจะพูดแค่นี้ฉันขอตัวนะคะ
ลูกหมู ลูกหมู
นี่ปีเตอร์สรุปว่างานของยายลูกหมูพวกเราต้องทำแทนใช่ปะ
ก็ใช่น่ะสิผู้จัดการเขาสั่งมาซะขนาดนั้นน่ะ
ฉันเราไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมผู้จัดการเขาถึงชอบให้ยายลูกหมูทำงานที่ไม่ถนัดอยู่นั่นแหละแล้วสุดท้ายพวกเราก็ต้องมานั่งตามล้างตามเช็ดให้ตลอด
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่เราขัดอะไรเขาได้ที่ไหนล่ะแกไม่เห็นตอนที่ผู้จัดการเขาโมโหเหรอ
เห็นสิน่ากลัวจะตาย
ค่ะเดี๋ยวรีบขึ้นไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เนี่ยฉันให้เลยนะทำงานได้ไม่เกิน2 อาทิตย์หรอกเฮ้ยไปทำงานต่อดีกว่าไป
ฮัลโหลครับผู้จัดการ อ๋อครับครับได้ครับ ครับครับเดี๋ยวผมเรียกให้นะครับครับสวัสดีครับ ลูกหมูผู้จัดการเขาเรียกเธออีกแล้วอ่ะ
อืมฉันได้ยินแล้วแหละ
โอ้ยจะโดนทำงานเพิ่มอีกไหมเนาะ ยายลูกหมู แกเป็นบ้าอะไรปากระดาษใส่ฉันหลายรอบแล้วนะเฮ้ย แล้วดูมันสิปาเสร็จแล้วก็เดินหนี เป็นอะไรก็ไม่รู้
อ้าว มาแล้วเหรอจ๊ะคนสวย มานั่งนี่ก่อนสิ
ผู้จัดการเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ฉันเรียกมา จำเป็นต้องมีเรื่องอื่นด้วยเหรอ
ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ฉันขอตัวนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิครับคุณลูกหมู จะรีบไปไหนนะครับคุณลูกหมู อยู่นิ่งๆ ให้ผมหอมสักทีก่อนไม่ได้หรือไง
หนีออกไป ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้คนโรคจิตอย่างแกมาทำอะไรฉันได้อีก
ก็เอาสิ ถ้ากล้า ก็ลองดู แล้วก็อย่าลืมล่ะ ว่าฉันน่ะทำให้เธอติดแบ็คลิสต์ได้ แล้วทีนี้เธอก็จะหมดอนาคตในการทำงาน เอาแบบนั้นไหมล่ะ ถ้าไม่เอา ก็อย่าขัดขืน มานี่
ผู้จัดการ
ว้า นี่
อะไร ช่วยฉันด้วย อะไรอะปีเตอร์
ฉันว่า ลูกหมูกำลังขอความช่วยเหลือจากเราอยู่
ถ้าอย่างนั้น ผู้จัดการก็
โอ๊ย ผู้จัดการอย่านะคะผู้จัดการ
อยู่นิ่งๆ
เฮ้ย
ใครวะ ปล่อยฉันด้วย นี่พวกแกเข้ามาได้ไงเนี่ยฮะปล่อยนะเว้ย
เป็นอะไรไหมลูกหมู
เฮ้ย
ผู้จัดการทำแบบนี้ได้ยังไงคะ ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ก็ที่นี่มันที่ของฉัน ฉันจะทำอะไรในบริษัทนี้ก็ได้ ปล่อยหนูเว้ย
เอาอำนาจมาข่มขู่ผู้หญิง ทุเรศที่สุด
คอยดู ฉันจะไล่พวกแกออกให้หมดเลย
ผู้จัดการครับยอมรับผิดเถอะนะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังจะมา เรื่องมันจะได้จบ
ตำรวจ
เชิญไปบ้าอำนาจในคุกเถอะ ผู้จัดการโรคจิต ไม่เป็นไรนะลูกหมู คนชั่วได้รับผลกรรมของมันแล้ว
ฉันไม่เป็นอะไรแล้ว ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ ถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย
แค่อยากเอาเบอร์ไปแลกใจเอา ID ไลน์ไปแลกเธอ เพราะเธอนั้นคือผู้ชายในฝันที่คนอย่างฉันไม่เคยได้พบเจอ ไม่รู้จะพูดยังไงมันแอบรัก ตั้งแต่แรกเจอ ไม่รู้จะเร็วไปไหมถ้าฉันจะบอกว่าฉันนั้นรักเธอ
อย่าปล่อยฉันต้องเพ้อแบบนี้อีกต่อไป ช่วยเฉลยหน่อยได้ไหมแค่ส่งยิ้มจะส่งใจไปให้เธอ แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ ถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย